จิตของเราเป็นเหมือนกับลิง ใจเราเป็นเหมือนกับลิง มันดิ้นรนมันอยู่นิ่งไม่เป็น สติเป็นเหมือนกับเชือก องค์ภาวนาพุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอ เป็นเหมือนกับหลักล่ามควายล่ามวัวเรา เอาสติเป็นเชือกไปผูกกับจิตที่มันเป็นลิงเนี่ย เอาเชือกไปผูกแล้วก็ผูกมัดไว้กับหลัก มันก็อาจจะไปเหมือนเดิมแต่มันไปไม่ได้ไกลเมื่อเราคุมอยู่ พยายามเจริญสติเมื่อรู้ว่าจิตมันคิดเรื่องอื่นก็กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมเราก็จะสังเกตว่าเป็นลิงเป็นวัวเป็นควายที่เราล่ามก็เหมือนกัน แรกๆมันอาจจะฟึดฟัด พยายามจะไปให้ได้แต่เมื่อมันไปไม่ได้บ่อยเข้าบ่อยเข้า เชือกก็พันหลักไปเรื่อยมันก็จะสั้นเข้า แล้วมันก็จะเชื่องลงเชื่องลงเชื่องลงจิตเราก็เหมือน